ส่วนความชัดเจนเรื่องการต่ออายุพรรกรฉุกเฉินนะคะทางผู้อำนวยการสรสก็ระบุว่าเป็นอำนาจหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีที่จะพิจารณาค่ะร้อยตารวจเอกเฉลิมอยู่บํารุงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในฐานะผู้อํานวยการศูนย์รักษาความสงบหรือสรสกล่าววา่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทางการข่าวพบว่ามีประชาชนจากภาคใต้ เดินทางเข้ามาร่วมชุมนุมในกรุงเทพมหานครซึ่งนายสุเทพเทือกสุบานเลขาธิการกปปสย้ำตลอดเวลาว่าจะล้มรัฐบาลให้ได้และการที่นายสุเทพไม่ยอมพบและพูดคุยกับตนเองรวมทั้งประกาศว่าจะรอคำตัดสินของปปชและสารรัฐธรรมนูญแสดงให้เห็นว่าอยากเห็นความรุนแรงเกิดขึ้น ส่วนจะต่ออายุพระกรฉุกเฉินหรือไม่ขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีพิจารณาซึ่งปัจจุบันแม้จะมีพระกรฉุกเฉินแต่ไม่มีอำนาจเพราะติดข้อห้ามสารแ่ง9ข้อและหากกลับไปใช้พรบความมั่นคงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมจะเป็นผู้ดูแล